รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมพิธีเปิดงานประเพณีหกเป็งนมัสการพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง ประจำปี 2566 ไหว้สาพระธาตุแช่แห้ง เสริมบุญบารมีโชคดีปีเถาะ 2566 นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม มอบหมายให้นางโชติกาอัครกิจโสภากุล รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานประเพณีหกเป็งนมัสการพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งประจำปี 2566 ไหว้สาพระธาตุแช่แห้ง เสริมบุญบารมีโชคดีปีเถาะ 2566 โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางภัทรพรชัยวัฒนกุล วัฒนธรรมจังหวัดน่าน ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วม ณ วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ทั้งนี้งานประเพณีหกเป็งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 6 มีนาคม 2566 ณ วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการทำบุญตักบาตร เจริญพระพุทธมนต์ ประกอบพิธีบวงสรวง การสักการะบูชาองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง การจัดขบวนอัญเชิญน้ำสรงพระราชทาน การจัดขบวนแห่ครัวตานล้านนาของ 15 อำเภอในจังหวัดน่าน การจัดแสดงสาธิตองค์ความรู้ภูมิปัญญา 5F การจัดเสวนาเกี่ยวกับการต่อยอดทางวัฒนธรรม การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนจาก 15 อำเภอในจังหวัดน่าน การจัดแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองน่าน และมหกรรมกลองน่าน